ข้ามาจากโลก ดาวเคราะห์แห่งอาชญากร ข้าชื่อปีเตอร์ควิน หรืออีกชื่อที่น่าจะรู้จัก สตาร์ลอร์ด
ใครวะ
สตาร์ลอร์ดไง อาชญากรชื่อกระชอน ใช่ไหม ช่างเหอะ นี่แหละพวกเรา หนึ่งหัวขโมย สองอันธพาล หนึ่งมือสังหาร หนึ่งโรคจิต แต่เราจะไม่นิ่งเฉยปล่อยให้คนชั่วทำลายล้างกาแล็กซี่ คือว่าเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว เป็นหุ้นส่วน
จะบอกว่าชะตาชีวิตของคน หนึ่งจุดสอง หมื่นล้าน อยู่ในมืออาชญากรพวกนี้เหรอ
โอ้ ใช่
Every step is a leap of faith. Every stumble a hymn of grace. Chains break free, the sky turns wide.
ว้าว
I feel the truth, it's on my side.
มองไปรอบๆรู้ไหมเห็นอะไร พวกขี้แพ้ แต่ชีวิตให้โอกาสเราอีกครั้ง
ให้ทำอะไร
ทำสิ่งที่ดี ทำสิ่งที่เลว ทั้งสองอย่าง
เฮ้ย ช่างแม่งชีวิตข้ามันก็สั้นอยู่แล้ว
I see you running across the galaxy.
I am Groot. ไม่มีใครเหมือนข้านอกจากตัวข้าเอง
พวกเขาเรียกตัวเองว่า นักสู้ผู้พิทักษ์กาแล็กซี่ ไอเดียนี้ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่
I see you running across the galaxy.